รานุเถระพุทธศาสนิกชนที่เคารพ ทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรมของพวกเราชาวพุทธนะครับครับขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว พวกเราก็พร้อมแล้วเราก็จะได้ไหว้พระรับศีลกัน สักก่อนขอเชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระประธาน เพื่อจะได้บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน เราพร้อมแล้วตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย อิ เม นาสกาเลนะ พุทธังอวิโภชยามา อิเมนาสกาเลนะ ธัมมังอวิโภชยามา อิเมนาสกาเลนะ สังฆังอวิโภชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับขอเชิญหันหน้ามาทางพระสงฆ์นะครับ ครับขอเชิญทุกท่านสมาทานศีลห้าพร้อมกัน มา ยังพันเต เวสุงวิสุงราคานาดายา เตสาลาเนนะสห ปัญญาธิรานิยาจามา ตุ ติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงราคานาดายา เตสาลาเนนะสห ปัญญาธิรานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงราคานาทายา เตสาลาเนนะสห ปัญญาธิ รานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉ จาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมระยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายข้าพระพุทธวสังฆทาน ว่านะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปา พยัญชนะ สัมปนัง สา ลีนัง โภชนานัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปุ เชมา ทิมานิ มายังพันเต ภัตตา นิ สาวาริวารานิ เวโคสังหัสสะ โอ โนชยามา สานุโน พันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สาปาริวา รานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง เทียคารตัง จิตายาสุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอ น้อมถวายภัตตาหาร กาทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอ พระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ยะเก ภันเตสังโฆ ชานาโตยังปัทมภาโคเทระสาปาปุนาติอวาเสสาปากามหากังปาปุนันโตเตสังภิกขุนังสัมเนนรานังกหัตถานังยถาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ
เราใครยังไม่ได้ประเคนภัตตา